ครับวันนี้รถพร้อมขายหนึ่งคันนะครับ คันนี้นูโว 5my ตัวเก่าแท้นะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษี 66 สีตรงเล่ม ทะเบียนกทม รถชื่อเจ้าของนะครับ โอนได้100%นะครับ รถสวยทรงดีเลยครับคันนี้ ชุดสีเบิกใหม่นะครับ สีทองเบิกใหม่ ตัวนูนใหม่ เบาะดำด้ายแดงสวย คันนี้หล่อนะครับ ตะกร้าหน้าแท้เบิกใหม่นะครับ ปั๊มบนเดิมแท้ ประกับ TZM ไมล์เดิมแท้นะครับ ชิ้นเทาแท้นะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ ชุดหน้าทรงฟินโน่ ปั๊มล่างเป็นนิชชินนะครับ สายถัก แต่งแล้วก็จาน 220 มิลล้อเป็นล้อคอมหน้าหลังนะครับรางน้ำยางหน้า 200 หลัง 225 สวย ครอบท่อเบิกใหม่เป็นครอบท่อลุงนะครับ ท่อ MX ผ่าหมก โช้คหลังโชว่า อาร์มสวยดุมสวยนะครับ ครอบแข้งครบชุด มือลิงแต่ง เลขเดิมนะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ เลขเดิมสวยๆ แข้งสวยนะครับ เดี๋ยวตาได้ฟังนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ รถเครื่องลูก 56 ชัก 3 นะครับคาบูเอ็นโปนะครับ เครื่องเงียบนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับเข้าเหวี่ยงไม่ดังก้านไม่ดังนะครับ ท้ายไม่หอนนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบ แต่ดัง ตามนี้ครับผม สวัสดีครับ